TOYOTA YARIS MID หนึ่งจุดสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ผ่อน หกพัน ตลอดสัญญานะครับผ่อนคน หกพันสองร้อย บาท ซ่อมฟรีให้อีกสองปี สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการทั่วประเทศไทย เพียงลูกค้ากดไลค์กดแชร์ และกดติดตามผมกับตัวนี้ TOYOTA Yaris หนึ่งจุดสอง Mid ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตร สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ สวยมาก สีบรอนซ์เงินนะครับ ห้าประตู มีจอมีกล้องถอยแล้วนะครับ สวยประหยัด นะผ่อน หกพันสองร้อย เองเลยได้ หนึ่งหมื่นสามพัน มาเอาได้เลย ตะเข็บข้างเดิม ร้านเราถึงกล้ารับประกันไงว่าไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนจำนวน วางคาร์ซีทข้างหลังได้สองที่ ปังๆเลย น็อตท้ายหลังซ้ายเดิมครับพี่ ขวาเดิม นะครับ อาร์คอ่างแท้หลังแท้จากโรงงาน นะครับล้อแม็ก ตะเข็บข้างเดิมครับ นี่เดิมหมด รถสวย ไมล์สามหมื่นโล มันไม่มีสวยกว่านี้แล้ว นะครับ ปีหนึ่งเก้าราคานี้ โอ้ขายหน้าใหม่ชนหน้าเก่า ขายหน้าเก่าชนหน้าใหม่ โอ้ขายตัวท็อปชนตัวโล นะครับไล่ห้องเครื่องช้าๆชัดๆไป สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซ่อมให้ฟรีอีกสองปี สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการทั่วประเทศไทย ฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่สองปีเต็ม และไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานคร ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไป ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไป แต่ถ้าโดนใจโอนจองมา จองที่ร้าน หนึ่งพัน บาท นอกสถานที่ สองพัน บาท ซื้อสดไม่เก็บแวตจอง สองหมื่นสามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไป test drive กันไหม ถ้าชอบ test drive กดส่งหัวใจขึ้นฟ้ารัวๆไป ไป test drive กัน นะครับ ปีใหม่สามหมื่นโล นะครับ ถูกจัดเลย นะผ่อน หกพัน นะครับ ได้ปี สิบเก้า โอ้ย ไม่น้อยด้วยนะครับ เกียร์ออโต้เนี่ย smart driver Android ครับ Play Apple Auto มีทั้งหมดกล้องถอย ไปจ้า อื้อหือ รถน้ำมันนี่มัน เยี่ยมจริงๆ อ้าว นะครับ เนี่ยรถ อี วี อ่ะนะรถ อี วี นะครับมือสองจัดไม่ได้นะใครซื้อรถ อี วี นะครับมือสองจัดไม่ได้ ธนาคารไม่รับจัดนะครับปากบอกรับจัด แต่ใจ reject ทุกเคสนั่นแหละ อืมขับดีจริงๆยาริส สามแสนหกหมื่น เก้าพันบาทนะครับกับ Toyota Yaris Mid นะครับ หนึ่งจุดสอง Mid นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับซ่อมฟรีให้สองปีสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการทั่วประเทศไทยฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่สองปีเต็มและไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครนะครับอยู่ที่ไหนก็ส่งเอกสารไปเซ็นเอกสารได้ทั่วประเทศไทยนะครับกับตัวนี้นะครับ Toyota Yaris Mid ปีสองพัน สิบเก้า สวยรับจบเลยครับผมนะครับถ้าเกิดใครสนใจแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามและกดส่งหัวใจให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบแบบนี้พิมพ์มาเลยว่าสนใจเดี๋ยวจัดให้ซ่อมฟรีสองปีกดส่งกดสนใจและแชร์ไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดส่งหัวใจให้ผมด้วยอย่าเพิ่งไปออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถ ไว้ใจพี่เสือครับ